รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวทั่วไทยกันเลย สัปดาห์นี้เราอยู่ที่หัวหินนะครับ มีอาหารอร่อยๆที่พักสวยๆและกิจกรรมดีๆรออยู่ จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราอยู่ที่หัวหิน ผมนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารและที่พักบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ ไปชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ คุณผู้ชมครับที่แรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับคือคาเฟ่นะครับเพิ่งเปิดไม่นานนี้ และอยู่ใจกลางเมืองหัวหินเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอส ทรี Tasty นะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณศักดิ์ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่กลางเมืองหัวหินเลย
ครับ
คาเฟ่เปิดมานานหรือยังครับ
อ่า เปิดมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีครับ
ครับผมสำหรับ
ครับผม
เอส ทรี Cafe นะครับเราอยู่ในจริงๆต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในตัวของที่พัก
ครับ
ที่ชื่อว่า
เอส สาม หัวหินครับ
ครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูที่พักด้วย
ครับผม
แต่ตอนนี้ขอพามาดูของอร่อยก่อนดีกว่าเนาะคุณศักดิ์เนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าที่อยู่ข้างหน้าของเรานี่บอกเลยว่าหลากหลายมาก
ก็คือคาเฟของเรานะครับ แนวคิดก็คืออยากจะให้เป็น Everyday Cafe อยากให้ทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนพื้นที่มาทานกันได้บ่อย
ๆอืม
ๆ นะครับโดย
ครับ
ราคาเมนูเราก็จะเน้นไปที่หลักสิบเท่านั้นครับ
ออกสบายเลยอย่างนี้
อา ครับผมแล้วก็จะเน้นที่
เนาะ
อ่า ความหลากหลายของทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ขนม ไอศกรีมครับผม
ครับ อือฮึๆ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณศักดิ์เล่าถึงเมนูอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ครับ ก็เริ่มที่
อาหารคาวก่อนแล้วกันเนาะ
อาหารคาวนะครับ ก็ของทานเล่นนะครับ
ครับ
ก็จะอันนี้เป็นไก่อบซอสเกาหลีครับ
ครับ
ครับผม หรือถ้าจะเป็นอาหารฝรั่งเราก็แนะนำเป็น Fish and Chips หรือถ้าจะเป็นพวกสปาเกตตีพิซซาเราก็จะมี
อืม มีเหมือนกัน
หรือใช่ ใครชอบแซลมอนเราก็มีข้าวอบ ข้าวผัดกระเทียมปลาแซลมอนครับ
ครับครับผม
อย่างอันนี้ผัดไทยกุ้งสดเป็น ของขึ้นชื่อของร้านเราเลยครับคือจะเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษ
อืม ครับ
ผัดอ่ากลมกล่อมทุกต้นอ่าถั่วงอกก็จะกรอบ
อา
อ่าครับกำลังดีส่วนอันนี้ข้าวผัดต้มยำกุ้งครับเราก็ใช้สมุนไพรสดเลยก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใช้มะนาวสดผัดกับเครื่องต้มยำของเราก็จะออกมาเป็นจานนี้หรืออ่าเมนูข้าวไข่ข้นกะเพรากรอบหมูนะครับอันนี้เราก็ไข่เนี่ยเราก็จะหอมนมเนยจะนุ่ม
โอ้ ต้มยำ ครับ อื ม
กำลังดีส่วนผัดกะเพราเนี่ยเราก็ลงรายละเอียดคือพริกเนี่ยเราจะใช้ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งด้วยครับก็จะได้ทั้งความหอมความเผ็ดของพริกออกมา
อืม โอ้ คือ มาที่ขนมบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ อยู่ฝั่งนี้เลย ครัวซองขนมปังนะครับ อะ อย่างครัวซองนี่ชิ้นใหญ่ ๆ เลย
ใช่อันนี้ครัวซองเราก็จะใช้เนยแท้จากฝรั่งเศสอะครับ
ทำเองเลยเหรอคุณศักดิ์
ครับผม ครับก็คือเลยจะเป็นตัวอ่าที่ว่าขายดีลูกค้าจะทั้งทานที่ร้านทั้งซื้อกลับบ้านเลย
ครับผม
ส่วนตัวทางนั้นจะเป็น Marshmallow Toast เราก็จะดีไซน์ว่าให้มันอ่าชิ้นพอดิบพอดีไม่ได้ใหญ่เกินไปสามารถรับประทานได้สบายครับอันนี้เป็นช็อกโกแลตลาวาครับ
อืม อา
ครับผม
ที่นี่นะครับบอกเลยว่าเมนูไอศกรีมของเขานะครับ คือแปลกมาก ๆ
ครับไอศกรีมของเรานะครับก็จะมี สิบแปด รสชาตินะครับเป็นคอนเซปต์ของขนมแล้วก็เป็นของเป็นในเชิงของน้ำขนมเนี่ยเราก็จะมีทั้งรสขนมไทยขนมไทยๆเลยเช่นบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อน
ครับ อืม ครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนหมอนทองนะครับ
โอ้ อันนี้นอกจากไอศกรีมแล้วนะครับ แน่นอนว่าคาเฟก็ต้องมีเครื่องดื่มดี ๆ
ครับ
นี่เลยฝั่งนี้บ้างดีกว่า เอาจริง
ครับ
ๆ ดูหลากหลายมากเลยนะครับ
ครับก็คือเราก็จะมีตั้งแต่อ่าชาเขียวไมโลแมกมาลาวาหรือจะมีอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสมูทตี
ครับ อืม
mixed berry นะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าอัญชันอเมริกาโน่ครับอันนี้อัญชันเราก็ปลูกเองเลยครับมั่นใจได้ว่าปลอดสารครับชาพีชสตรอเบอรี่มันก็จะหอมหอมนุ่มของพีชแล้วก็หอมหวานจากสตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษของทางร้านเราเรียกว่า
อ๋อเหรอ เป็นชา
ซี ทู ซี นะครับ
ครับ
ที่มาก็คือเนี่ยเป็นคำพ้องเสียงของวิตามินซีกับ
อา
ซีที่แปลว่าทะเล
ครับ
ครับผมก็คือ base เราเนี่ยก็จะเป็นน้ำผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอุดมไปด้วยวิตามินซีเช่นอ่าส้มส้มยูสุเสาวรส
ครับ
มะนาวครับผม
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ถ้าอยากจะมาที่นี่ครับคุณศักดิ์
ครับ
มีช่องทางการติดตามติดต่อวิธีการเดินทางทางไหนบ้างครับ
อ่าช่องทางติดต่อนะครับก็จะมีทาง Facebook นะครับ เอส ที Hua Hin Hotel and Tasty ครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมี IG เอส ที หัวหินครับแล้วก็ทาง ไลน์ แอด แอท เอส สาม หัวหินครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับใครนะครับที่ขับรถมานะครับ ก็สามารถเข้าแอปพลิเคชัน search ขึ้นเลย
อ่า search Google Maps ครับหมุดตรงครับ
หมุด ตรงใช่ไหมครับ แล้วก็ยังไงตอนนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณศักดิ์มากๆที่เปิดคาเฟ่นะครับ ต้อนรับรายการของเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเรายังกลับมาที่นี่นะครับ ช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไปหาอะไรทานเพิ่มเติมกัน ที่นี่มีที่พักด้วย
ครับผม
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูที่พักที่นี่กันต่อ
ยินดีครับ
นะครับ ครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งแล้วกลับมาเจอกันกับ The Diary ครับ ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันดีกว่า จะเป็นร้านอะไรนะครับ เจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารซีฟู้ดกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปูเป็นอยู่กับพี่ถานะครับสวัสดีครับพี่ถา
ครับ สวัสดีครับคุณบอมครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนใครที่เคยมาเที่ยวที่หัวหินนะครับแน่นอนต้องเคยได้ยินบ้านปูเป็นอยู่แล้วแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนที่บ้านปูเป็นเนี่ยจะมาเป็นร้านที่โอ้โหยิ่งใหญ่แบบนี้
ครับ
พี่ถาก็ผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรเลยแต่ที่ไม่เปลี่ยนไปเลยนั่นคือคุณภาพอยู่ตรงหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นกุ้งกั้งหอยปลาปูไข่ปลา
ครับ ไข่ปลาเรียวเซียวครับ
เยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้พี่ถาเนี่ยแนะนำเมนูที่เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่หัวหินมาร้านบ้านปูเป็นต้องทานกัน
ครับผม
เมนูไหนเริ่มก่อนดีครับพี่
อันนี้เป็นพระเอกเลยฮะ คือมาแล้วก็ต้องสั่งกับปูม้าเนี่ยครับ
อย่างที่พี่ถาบอกไปนะครับว่าปูม้าของเขาตะเกียบเนี่ยอุดมสมบูรณ์รสชาติจะแตกต่างจากที่อื่น
ครับ ครับ
ต้องลองมาชิมกัน
ครับ
เนาะผมเห็นแล้วสะดุดตามาก
ครับ
เมนูนี้ครับพี่ถา
ชื่อชื่อว่าเนื้อก้อนฮะ
อ่า
เนื้อก้อนทำก็คือแกะจากปูม้าเป็นๆนี่แหละครับ
ครับ
เอาไปเสร็จแล้วก็ไปปรุงเป็นชื่อว่าผัดพริกขี้หนู
อืม
รสชาติจะจัดจ้านหน่อย เพราะว่าเหมาะกับคนไทยมันมีรสชาติเผ็ดๆครับ
ครับ เนาะ อือหืออุ้ยจัดจ้านจริง
ครับ มีรสชาติความเผ็ดของพริกขี้หนู
อันนี้คือคนไทยชอบแน่นอน
ครับ
ปูไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่กุ้งกันบ้างดีกว่าครับที่อยู่ข้างหน้าของผมเลย
ครับ ภาษาจีนเรียกชีแฮนะครับ ก็คือแชบ๊วย
อย่างนี้ชื่อเมนูแล้วนี้เราเอากุ้งแชบ๊วยไปผัดอะไรครับพี่
ผัดผงกะหรี่ครับ
เป็นผงกะหรี่
ใช่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยกุ้งตัวเนี้ยมันมีความโดดเด่นเรื่องของรสชาติกับกับเนื้อที่มันเด้ง แล้วก็มันจะเวลาทานเนี่ย
ใช่ครับ
คุณจะรู้เลยว่าลิ้นเวลามันสัมผัสกุ้งเนี่ย
อืม
คุณจะแยกออกเลยว่านี่มันคือแชบ๊วย
อ่าเนาะ
มันจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
อ่ะยังเหลืออีกสี่เมนูนะครับเรารีบพูดกันดีกว่าครับก่อนที่ท้องผมจะร้องไปมากกว่านี้ครับพี่ถา
ครับ โอเคครับ
กั้งกระดาน
กั้งกระดานครับกั้งกระดานทอดกระเทียมครับตัวนี้ก็พิเศษหน่อยคือน้ำซอสเราเนี่ยผัดเป็นน้ำซอสเต้ก็คือขลุกขลิก
อืม ครับ
เสร็จแล้วเอากระเทียมสดรากผักชีพริกไทยดำเนี่ย ไปผัดคลุกเคล้าเสร็จแล้วปรุงรสนะแล้วก็ราดลงไปในตัวของกั้ง
เนาะปลาบ้างดีกว่าครับ
ตัวนี้ก็เป็นปลากระพงนะฮะเลือกปลากระพงไซส์ใหญ่ๆนะครับเสร็จแล้วเอาไปทอด
ครับ
ทอดให้กรอบยัน
อ่า
ด้านในเลยนะฮะเครื่อง
สมุนไพรเยอะมาก
ใช่ครับเสร็จแล้วทอดให้กรอบแล้วยีนะฮะยีเสร็จแล้วเนี่ย ราดน้ำยำน้ำผ้าเรียกน้ำผ้าครับ
ครับ น้ำผ้า
คือมาที่มาของปลาผ้าปลากระพงทอดอันนี้จะอันนี้เป็นเมนูที่เริ่มต้นมาจากร้านเลยนะฮะ
มาที่อีกหนึ่งเมนูบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ดูไม่ออกเลยครับพี่ถาว่าคืออะไรดูลึกซึ้งมาก
<laughs> ตัวนี้ชื่อชื่อว่าหล่นนะฮะหล่นหล่นปูทะเลไข่
อ๋อหลนอุ้ยสีเข้มมากเลย
<laughs> หล่นปูทะเลไข่ผักสดครับค่อนข้างจัดจ้านครับ
อืม
ตัวนี้เป็นอาหารโบราณนะฮะ
อืมใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันดูเข้มกว่าหลนปกติที่ผมเห็น
สูตรโบราณ จะใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปสีมันก็จะเลยออก เป็นเข้มๆอย่างนี้
อืมอืม
ใส่ปลาอินทรีเค็มเข้าไป
อืม
เต้าเจี้ยวขาว
เข้มข้นมาก
ครับ
อืม
กะทิสด
อืม
ตัวนี้จะยกเป็นตัวสับจากปูเป็นๆนะฮะว่ายน้ำเนี่ยครับเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็มาคลุกกับน้ำหล่น
อืม
นั้นรสชาติคุณไม่ต้องห่วง
ใช่
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยแน่นอนเวลาเราทานอาหารกันคนไทย
ครับ ครับมีแกงครับ
ต้องหาอะไรซดน้ำหน่อย นี่เลยครับ
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวครับ
ซึ่งเอ่อทั้งในนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นยอดมะพร้าวอ่อนเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมีไข่ปลาเรียวเซียวนะครับนี่ นี
ไข่เม็ดใหญ่
่
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับยังมีอีก
ใช่
มากมายนะครับ
แน่นอน อันนี้เป็นเพียงแค่
ครับ
recommend นะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>
บอกได้เลยนะครับว่าครัวปูเป็นนะครับเปิดมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
เอ่อทุกเมนูนะครับคุณภาพ บอกเลยว่ายังเหมือนเดิม
ครับ
มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเท่านั้น
ใช่ครับเพราะว่าเราพัฒนาครับ
อืมอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านบ้านปูเป็นนะครับ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนพี่ถาถ้าดูรายการของเราอยู่ครับ แล้วก็อยากจะจองโต๊ะ หาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถดูได้ทางไหนบ้างครับพี่
ครับก็ โทรมีเบอร์โทรนะครับเบอร์ศูนย์สามสองนะครับ ห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งเก้าเบอร์มือถือนะครับศูนย์แปดหก แปดศูนย์สามหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะครับเบอร์มือถือเหมือนกันนะครับศูนย์แปดเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์หกนะครับ สำรองจองโต๊ะได้ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าร้านบ้านปูเป็นนะครับเอ่อหาไม่ยาก
ครับ
มีที่จอดรถนะครับรวมไปถึงร้านใหญ่มาก ใครที่อยากจะจัดกรุ๊ปทัวร์มาลงก็ได้เลย
ครับได้ครับร้านโอโถงกว้างขวางครับร้านอาหารบ้านปูเป็นเนี่ย
มีกี่สาขานะพี่
ไม่มีสาขานะครับ
อ่า
มีที่นี่ที่เดียวนะครับเป็นร้านที่เก่าแก่และดั้งเดิมครับ
ครับบ้านปูเป็นไม่มีสาขาอยากจะทานมาที่หัวหินก่อนขึ้นเขาตะเกียบฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ถามากๆ
ครับ ครับผม
ที่เปิดร้านนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ด้านอาหารทะเลกับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้ามีที่พักรออยู่ครับ ช่วง Special Design วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาตกแต่งบ้านสไตล์ green กับคิวคอนนะครับเพราะว่าอะไรผลิตภัณฑ์ของเขานะครับมีให้เลือกหลากหลายสวยงามรักโลกนะครับและที่สำคัญคือประหยัดพลังงานด้วยจะมีอะไรบ้างนะครับตามผมมาดูได้เลยครับ โดยคิวคอนนะครับผู้นำคอนกรีตมวลเบาที่คงคุณภาพมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านงานก่อสร้างงานตกแต่งและยังตอบสนองเทรนด์การก่อสร้างที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมซึ่งวันนี้นะครับเขามาในธีม คิวคอน Sustainable Beauty Crafting Your Dream Home ความงามที่ยั่งยืนสร้างบ้านในฝันของคุณครับ มาที่แรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับบล็อกช่องลมตกแต่งนะครับมีให้เลือกกัน ห้า รุ่น ห้า ลายนะครับนี่ ใครที่ชอบแบบเรียบง่ายนะครับก็สามารถเลือกแบบนี้หรือว่าแบบนี้ไปนะครับหรือว่าใครที่อยากจะให้บ้านของคุณเนี่ยมี something หรือว่ามีดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าแบบนี้ครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่บอมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับก็คือบล็อกช่องลม Easy นะครับลายจัตุรัสซ้อนนะครับใครที่กำลังมองหานะครับตัวช่วยที่ทำให้บ้านของคุณเนี่ยสามารถถ่ายเทอากาศร้อนออกนอกบ้านได้ตัวนี้แนะนำเลยเพราะว่าอะไรดีไซน์สวยน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายและก็รักโลกครับ นอกจากนี้นะครับคิวคอนยังมีแผ่นผนังคอนกรีตมวลเบาลายหินกระเทาะนะครับใช้ตกแต่งให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติของผิวมวลเบาและอิฐมวลเบาคิวคอนนะครับรุ่นนี้ประหยัดพลังงานมากๆหนาตั้งแต่ สิบ เซนติเมตรเป็นต้นไปนะครับซึ่งถ้ายิ่งหนาบ้านก็จะยิ่งเย็นช่วยประหยัดพลังงานลดค่าไฟไปได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยังมีเคาน์เตอร์สำเร็จรูปนะครับที่นอกจากจะเป็นเซตเคาน์เตอร์ในห้องครัวหรือห้องน้ำแล้วยังสามารถดัดแปลงเป็นเก้าอี้นั่งที่แข็งแรงติดตั้งง่ายและรวดเร็วครับ และที่บอมถืออยู่นี่นะครับก็คือกระถางต้นไม้นะครับที่สร้างจากอิฐมวลเบา มีหลายทรงหลายสไตล์ให้เลือกนะครับที่สำคัญเลยทางคิวคอนนะครับก็ให้ชุมชนรอบโรงงานนะครับเป็นคนที่ทำและก็ดีไซน์ออกมาเรียกได้ว่าสร้างงานสร้างอาชีพสร้างความยั่งยืนให้กับคนในพื้นที่ด้วยครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถดูงานดีไซน์หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือว่า add ไลน์ไปได้นะครับที่ แอท คิวคอนเอ็กซ์เพิร์ท นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ด้วยครับ ช่วงหน้านะครับบอมพาคุณผู้ชมไปดูที่พักกันบ้างดีกว่าที่พักที่นี่บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับเรากลับมาที่ เอส สาม Hotel นะครับหรือว่า เอส ทรี Hotel ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองของหัวหินเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมได้คุณแพรนะครับพาเราเดินเที่ยวกันนะครับสวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อช่วงแรกเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทานคาเฟ่
ค่ะ
มาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวจะให้คุณแพรเนี่ยพาเราเดินทัวร์ที่พักหน่อยดีกว่า
ยินดีค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นต้องถามคุณแพรหน่อยครับว่าที่พัก เอส สาม นี่ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โรงแรม เอส สาม หัวหินนะคะ ก็คือเพิ่งเป็นโรงแรมเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง
อืม
สอง ปีเลยค่ะ เพิ่งปีกว่าๆแล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหิน
อืม อ่าครับ
เดินทางสะดวก แล้วก็หาง่ายมากๆ เพราะของเราเนี่ยติดถนนเพชรเกษมสาย่สี่เลยใช่ค่ะ
อืม ใช ครับ เรามีจุดเด่นอะไรสำหรับ เอส สาม ครับ
ค่ะ การออกแบบโรงแรมของเรานะคะ ก็จะเป็นเน้น Modern Luxury อะค่ะ ก็คือทันสมัยแล้วก็หรูหรา
อืม
นอกจากนี้ก็คือเราจะแนบแนวความคิดก็คือมีลายไทยประยุกต์เสริมเข้าไปด้วยในการออกออกแบบอะค่ะ
วันนี้คุณแพรมีห้องให้เราดูกี่ห้องครับ
มีสามแบบค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูห้องพักกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมเข้ามาห้องแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณแพรครับอันนี้เป็นห้องไทป์ประเภทอะไรครับ
ค่ะ เป็น เอ่อ Superior Twin ค่ะ
อือฮึ
ห้องนี้เราก็คือจะให้เตียงเป็น สามฟุตครึ่ง สอง เตียง
ครับ
สำหรับลูกค้าที่ อ่า มาพักอยากห้องเดียวกัน แต่ว่าอยากนอนคนละเตียงกัน
อือฮึ อา
เราก็จะเป็นให้ระดับประมาณนี้ค่ะ
โดยอ่า facility ทุกอย่างที่ให้มาก็คือครบเลย
ครบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทีวี
ค่ะ
ตั้งปลายเตียงอย่างนี้บอกเลยว่าผมชอบมากๆนี่เป็นห้องแรกนะครับเหลืออีกสองห้องที่คุณแพรจะพาเราไปดู
ใช่ค่ะ
เนาะไปเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
มาที่ห้องถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่ห้อง Superior King Bed
ใช่ค่ะ
ที่ห้องนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเตียงใหญ่เลยสำหรับคนที่อ่ะสมมติมาคนเดียว
ใช่
อยากจะได้เตียงที่แบบ
สบายสบาย <chuckles>
สบายสบายกลิ้งได้เต็มที่นะครับคุณผู้ชมครับหรือว่ามากับแฟนที่นอนด้วยกันนะครับต่อไปนะครับเหลือห้องสุดท้ายแล้วซึ่งคุณแพรเห็นบอกว่าเป็นห้อง Family
ใช่ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องกันเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
ครับผมตามมาครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่แล้วนะครับในห้อง Family นะครับของ เอส สาม Hotel
ใช่
นะครับผมอ่ะให้คุณแพรอธิบายเลย
ค่ะก็ห้องนี้เป็นห้อง Family Room นะคะเราก็จะให้เป็นเตียงใหญ่สองเตียงเลย
ครับ
แล้วก็ลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากเตียงติดกันก็แจ้งได้
ฮะเตียงติดกันอย่างนี้
ใช่ก็เถิบมาติดกันมันก็จะกลายเป็นเตียงใหญ่เลยก็คือสำหรับครอบครัวที่มากันพ่อแม่ลูกก็จะนอนแบบสบายๆไม่ต้องกลัวลูกเล็กตกหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่มากันสี่ห้าคน
สามารถทำได้เหรอ ครับ อาใช่ๆ ครับ
ก็นอนห้องนี้อยากอยู่ห้องเดียวกันก็อยู่ได้สบายๆเลย
และแน่นอนนะครับพอมาเป็นอย่างนี้แล้วห้องน้ำก็ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับกว่าห้องเริ่มต้นห้อง
กว้างขึ้นใช่
Superior นะครับ
ใช่ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันนะครับผมและที่สำคัญเลยนอกจากห้องพักแล้วที่นี่มีสระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
และไม่ใช่สระว่ายน้ำธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับเป็นสระว่ายน้ำในร่มด้วย
ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นคนกลัวแดดเองเลยเลยสร้างแบบนี้หรือเปล่าครับ
คือด้วยกลัวลูกค้าว่าสมมติมาอยากมาว่ายว่ายว่ายน้ำแต่ว่าเจอวันฝนตก
อือฮึ อา
ก็ยังสามารถว่ายน้ำได้
ครับผม
เนี่ยค่ะ
ได้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูสระว่ายน้ำของ เอส ทรี Hotel ดีกว่าเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ครับผมไปตามมาครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สระว่ายน้ำในร่มของที่ เอส สาม Hotel แล้วเนาะคุณแพรเนาะเอาจริงๆผมว่า
ค่ะ
work มากเลยนะครับและที่สำคัญคือช่วงนี้เนี่ยแดดประเทศไทยคือร้อนมากๆเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสระว่ายน้ำนี้ดูกว้างพอสมควรเลยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นไซส์มาตรฐานเลยค่ะ
อืม
ก็ลูกค้าที่สามารถเอ่ออยากมาว่ายน้ำก็ไม่ต้องกลัวว่าจะฝนตกแดดออกก็คือสามารถว่ายได้ตลอดเลย
เนาะ ครับผมปิดกี่โมงครับสำหรับสระว่ายน้ำของที่เอสสาม
ค่ะ ประมาณสองทุ่มค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสระว่ายน้ำนะครับที่ปิดดึกมากเหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเที่ยวกลับมาเย็นแล้ว สี่ห้า
ใช่ค่ะ
หกโมง
ยังอยากว่ายอยู่
ยังอยากว่ายอยู่
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าอยากจะมาที่นี่
ค่ะ
สามารถหาวิธีเดินทางช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ถ้าสำหรับการเดินทางนะคะก็สามารถ search แอปพลิเคชัน Google Map ได้เลยค่ะ search ว่า เอส ที หัวหิน
แมปตรง
Map ตรงหาง่ายเพราะว่าติดถนนใหญ่ถ้ามาจากกรุงเทพก็คือตรงมาอย่างเดียวเลยแล้วก็พอถึงวังไกลกังวลอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรมองทางขวามือได้เลยค่ะก็จะเห็นโรงแรมของเราแล้วก็ป้าย
ครับ ครับ
เอส สาม หัวหินค่ะส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook เอ่อ เอส ที หัวหิน Hotel and Tasty ค่ะแล้วก็ Instagram เอส ที หัวหินหรือว่าจะ add ไลน์ แอดก็คือ เอส ที หัวหินเหมือนกันค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่เราขึ้นให้อยู่
ค่ะ
ได้เลยนะครับผม
ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแพรมากๆ
ค่ะ
ที่เปิดที่พักนะครับต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้